กาญจนบุรี - ดีพร้อม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU จับมือหน่วยงานเครือข่ายในพื้นที่ ฟื้นฟูหมู่บ้าน JBIC ต่อยอดโมเดลต้นแบบ ขยายผลสู่ 17 พื้นที่เป้าหมาย สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจชุมชนกว่า 12 ล้านบาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมโกวิทอนุสรณ์ วัดอินทราราม ตำบลหนองขาว อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นายวัชรุน จุ้ยจำลอง รองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ประธานพิธีลงนาม MOU ฟื้นฟูหมู่บ้าน JBIC ต่อยอดโมเดลต้นแบบ ขยายผล 17 พื้นที่เป้าหมาย นายสิทธิรงค์ เร่งเงียบ ผู้อำนวยการกองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชน กล่าวต้อนรับรองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม หน่วยงานเครือข่ายในพื้นที่ และแขกผู้มีเกียรติ วัตถุประสงค์ของการบูรณาการความร่วมมือ ระหว่างกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม และหน่วยงานเครือข่ายในพื้นที่ ที่จะส่งเสริมพัฒนาอาชีพ และกระจายรายได้สู่ชนบท โดยใช้การท่องเที่ยวและหัตถกรรมชนบท จากภูมิปัญญาพื้นบ้าน ในการสร้างความสนใจแก่นักท่องเที่ยว ดำเนินการพัฒนาหมู่บ้านอุตสาหกรรมในชนบท ให้เป็นหมู่บ้านอุตสาหกรรมชนบท เพื่อการท่องเที่ยวด้านอาชีพอุตสาหกรรม ด้านศิลปวัฒนธรรม และพัฒนาอาชีพสร้างรายได้แก่ราษฎรอย่างยั่งยืน ด้วยการดำเนินการก่อสร้างอาคารศูนย์กลางชุมชนในแต่ละพื้นที่จำนวน 18 พื้นที่ เพื่อใช้เป็นสถานที่สาธิต จำหน่ายผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมในครอบครัว และหัตถกรรมของชุมชน และเป็นที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวผู้มาเยี่ยมชมหมู่บ้าน โดยใช้งบประมาณก่อสร้างจากเงินกู้ ตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจาก Japan Bank of International Cooperation JBIC รองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกล่าวทิ้งท้ายว่า ดีพร้อม พร้อมฟื้นฟูอาคาร JBIC ให้เป็นศูนย์กลางจำหน่ายสินค้าชุมชนให้กับกลุ่มเป้าหมายในภูมิภาค ด้วยการเชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างๆ ให้เกิดการมีส่วนร่วมในการพัฒนา การบริหารจัดการการท่องเที่ยว ทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน สนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชน ภายใต้ฐานภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของชุมชน ทั้งด้านคุณภาพและบรรจุภัณฑ์ เพื่อการเพิ่มมูลค่า และสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่เข้าสู่ตลาดชุมชน รองรับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน ได้เห็นถึงศิลปวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของสมาชิกชุมชนที่เป็นเอกลักษณ์ รวมถึงการนำเสนอโบราณสถาน โบราณวัตถุ และสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ นอกจากนี้ ดีพร้อมอยากให้ความสำคัญกับนักเรียนและเยาวชนในท้องถิ่น ใช้อาคารศูนย์กลางจำหน่ายสินค้าชุมชน เป็นสถานที่สำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้ ฝึกอาชีพทั้งการผลิต การบริการ และส่งเสริมให้เป็นจุดบริการการท่องเที่ยวชุมชนอย่างครบวงจร ก่อให้เกิดการสร้างงาน สร้างรายได้ ทำให้ชุมชนเข้มแข็งจากภายใน และคาดว่าเศรษฐกิจระดับฐานรากในภูมิภาคจะเติบโตกว่า 30% สร้างมูลค่าเศรษฐกิจไม่น้อยกว่า 12 ล้านบาท และตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะขยายผลไปยังอีก 17 พื้นที่ในเร็วๆ นี้
เป็นลายกนกด้วย ก็เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ของคนใน
ก็ต้องขอบอกว่ากรมเสริมอุตสาหกรรมโดยดีพร้อมนะครับเป็นกรมที่มีบทบาทหน้าที่ในการยกระดับและพัฒนาทางวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมหรือ SME รวมทั้งวิสาหกิจชุมชนนะครับทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะครับในอดีตที่ผ่านมากรมเสริมอุตสาหกรรมนะครับบทบาทหน้าที่หลักของเราก็คือเรื่องถ้าเกี่ยวข้องกับชุมชนก็คือเรื่องของการยกระดับทักษะฝีมือในการทำผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่นนะครับแล้วก็นำเอาหลักการก็คือนำเอาวัฒนธรรมและภูมิปัญญาที่มีอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยมาประยุกต์มาผสมผสานแล้วให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์หรือตัวสินค้านะครับที่มีอัตลักษณ์ของพื้นที่นะครับ ซึ่งที่มาของการดำเนินการลงนามความร่วมมือในวันนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากที่ว่าในอดีตเนี่ยกรมเสริมอุตสาหกรรมนะครับเราพัฒนาชุมชน ในลักษณะของการเพิ่มทักษะในการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทอผ้าการจักสานการตัดเย็บรวมถึงเรื่องของการทำประกอบอาหารด้วยนะครับพอมาถึงช่วงนึงเนี่ยนะครับเราก็พัฒนาทั้งชุมชนนะครับให้เป็นชุมชนที่เกี่ยวเรื่องของอุตสาหกรรมโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาในเชิงอุตสาหกรรมเราจึงเรียกโครงการตอนนั้นนะครับว่าโครงการหมู่บ้านอุตสาหกรรมนะครับ หลังจากที่ชุมชนได้มีการพัฒนาการผลิตการทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยนะครับก็ กรมเสริมอุตสาหกรรมนะครับเราได้รับความร่วมมือจากอีกหน่วยงานหนึ่งระหว่างประเทศนะครับก็คือธนาคารเพื่อการพัฒนา ของประเทศ ญี่ปุ่นนะครับหรือว่า Japan International Bank for Cooperation นะครับหรือว่า JBIC นะครับ ซึ่งตัว JBIC เองเนี่ยนะครับก็ได้ให้เงินก้อนหนึ่งนะครับกับรัฐบาลไทยผ่านทางกรมเสริมอุตสาหกรรมมาดำเนินการสร้างอาคารศูนย์กลางชุมชนนะครับเพื่อ รองรับเรื่องการท่องเที่ยวนะครับให้เป็นอาคารที่ แสดงและจำหน่ายเรื่องของผลิตภัณฑ์ของชุมชนแสดงออกซึ่งวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ของชุมชนในพื้นที่นั้นๆนะครับกรมเสริมอุตสาหกรรมเราจึงคัดเลือกหมู่บ้านอุตสาหกรรมที่เราดำเนินการไว้ทั้งประเทศเนี่ยนะครับ30 กว่าพื้นที่เนี่ยเลือกมาแค่18 พื้นที่นะครับแล้วก็มาทำการ คัดเลือกพื้นที่ร่วมกับทางชุมชนในการสร้างอาคารศูนย์กลางชุมชนซึ่งเราเรียกว่าอาคาร JBIC นะครับ ต่อมาครับกรมเสริมอุตสาหกรรมและหน่วยงานในพื้นที่ก็มีการปรับเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ไปนะครับทำให้อาคารแห่งนี้เนี่ย ไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซ่อมบำรุงการดูแลรักษาและรวมถึงการใช้ประโยชน์นะครับ ในอดีต ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาครับโดยนโยบายของท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมท่านดร.ณัฐพล รังสิตพลนะครับเมื่อครั้งที่ท่านยังเป็นอธิบดีกรมเสริมอุตสาหกรรมนะครับและปัจจุบันก็คือท่านอธิบดีกรมเสริมอุตสาหกรรมท่านใหม่ก็คือท่านใบน้อยสุวรรณชาตรีท่านก็ดำริว่าจะทำอย่างไรที่เราจะใช้ ทรัพยากรนะครับหรือว่าทรัพย์สินของทางราชการให้ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชนในพื้นที่นะครับ กรมเสริมอุตสาหกรรมโดยกองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชนนะครับก็เลยทำการร่วมกับ ดำเนินการกับพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์เสริมอุตสาหกรรมภาคสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดต่างๆนะครับที่มีที่ตั้งของอาคาร JBIC อยู่มาคัดเลือกนะครับจาก 18 แห่งเราเลยขอคัดไว้1แห่งก่อนเพื่อมาทำนำร่องนะครับว่าเราจะทำการฟื้นฟูอาคารพวกนี้อย่างไรนะครับให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับชุมชน จึงได้เลือกที่อาคาร JBIC ของบ้านหนองขาวที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับหลังจากที่เราลงมาแล้วผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าที่ทางชุมชนได้ทำแล้วอยู่ในพื้นที่นะครับพูดถึงบ้านหนองขาวเนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่จะนึกถึงนะครับก็คือเรื่องของตัวผ้าทอนะครับผ้าทอที่เป็นลายผ้าขาวม้านะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับกรมเสริมอุตสาหกรรมเราก็มีแนวทางนะครับในการที่จะพัฒนาผ้าขาวม้าจากบ้านหนองขาวเนี่ยไปสู่อาภรณ์หรือว่าไปสู่แฟชั่นไปสู่ไลฟ์สไตล์อย่างไรตั้งเป้าหมายไว้นะครับตามที่ท่านปลัดกระทรวงเคยให้เป้าหมายไว้ว่าจะทำอย่างไรให้คนกรุงเทพใส่ผ้าขาวม้า นะครับจะทำอย่างไรให้คน ที่ทำงานในออฟฟิศใส่เสื้อสูทที่เป็นผ้าขาวม้า นะครับอันนี้เราก็มีแนวทางในการพัฒนาซึ่งเราก็พบนะครับ ว่าผู้ประกอบการในพื้นที่มีอยู่หลายท่านนะครับที่มีเอกลักษณ์มีแนวคิดในการที่จะพัฒนาไปสู่ จากสิ่งทอธรรมดาพื้นบ้านนะครับไปสู่การเป็นแฟชั่น and ไลฟ์สไตล์ครับ ก็ผู้ผลิตอยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับหากว่าท่านยังไม่รู้จักพื้นที่นะครับก็ท่านก็สามารถที่จะติดต่อที่ศูนย์เสริมอุตสาหกรรมภาคที่8นะครับจังหวัดสุพรรณแต่เราดูแลมาถึงกาญจนบุรีอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับอันนี้เป็นเครือข่ายการทำงานร่วมกันของกระทรวงอุตสาหกรรมนอกจากนี้ครับก็ยังได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเทศบาลบ้านหนองขาวนะครับในการที่จะเป็น center ในการที่จะติดต่อกับ สิ่งหน่วยงานต่างๆหรือว่าลูกค้าที่สนใจนะครับแต่ในอนาคตครับถ้าท่านสนใจจริงๆหลังจากที่เราลงนามความร่วมมือกันในวันนี้แล้วเนี่ยเราก็จะพัฒนาให้เกิดองค์กรธุรกิจขึ้นนะครับโดยมีที่ตั้งอยู่ที่อาคาร JBIC ของบ้านหนองขาวนี่เองครับ
ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน